กระแสโจมตีกันใหญ่โตก่อนหน้านี้ ระบุว่าภูมิภาคซินเจียงของจีน มีการกดขี่ใช้แรงงานคนในการผลิตฝ้าย ส่งผลให้แบรนด์เสื้อผ้าตะวันตกหลายรายแสดงจุดยืน ไม่ใช้วัตถุดิบจากจีน ทว่าล่าสุดกลับพบว่าประเด็นร้อนดังกล่าว ส่งผลให้ยอดขายของสินค้าสัญชาติจีนหลายรายการพุ่งสูงขึ้น รายได้ของหลี่หนิงเติบโต 65% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน คิดเป็นมูลค่ากว่า 50,000 ล้านบาท นับเฉพาะกำไรตกอยู่ที่ราว 10,000 ล้านบาทในเวลาเพียงครึ่งปี อันท่ายอดขายทะยานขึ้นมากกว่า 30% เช่นเดียวกัน ปัจจัยสำคัญมาจากการสูญเสียลูกค้าในตลาดจีนแผ่นดินใหญ่ของแบรนด์ดังจากตะวันตก ยอดขายของ อาดิดาส จากเยอรมนี เฉพาะในจีนแผ่นดินใหญ่ ฮ่องกงและไต้หวันตกลงกว่า 16% ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดมองว่า จุดนี้สะท้อนถึงความพยายามของสหรัฐในการแช่แข็งอุตสาหกรรมสิ่งทอของจีนล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง กระแสชาตินิยมภายในสังคมจีนเอง เป็นส่วนหนึ่งทำให้เกิดสภาวะดังกล่าว เมื่อกลุ่มลูกค้าโดยเฉพาะวัยรุ่นจีนยุคใหม่ หันมาใช้สินค้าสัญชาติจีนมากขึ้น ด้วยคุณภาพและราคาที่สมเหตุสมผล กระแส fever นักกีฬาทีมชาติจีนในช่วงโอลิมปิก 2020 มีส่วนหนุนยอดขายแบรนด์สินค้าจีนให้พุ่งสูงขึ้นไปอีกในช่วงครึ่งหลังของปี 2021 คลิปนี้ดูแล้วชอบชมแล้วใช่ ทีมงานขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Awake Media ของเราด้วยนะครับ และพบกันตอนต่อไป
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.